สวัสดีค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องกวยอาเจียงนะคะ วันนี้เราไลฟ์สดนะคะ ท่านไหนที่เข้ามาแล้วนะคะ แวะมาให้กำลังใจเราได้นะคะ พิธีกรรมนะคะ ก็สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกวยอาเจียง พลายแก้วพลายศักใบ นี้ฤกษ์งามยามดีนะคะ ก็ทำพิธี ตัดแต่งเสริมหล่อนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ เสริมหล่อให้พี่ใหญ่ศักใบ
ก็มาหลายช่องเลยนะครับผม เยอะแยะเลยนะครับ ตอนเล็กก็กำลังมา
พี่น้องชาวช้างเรามาให้กำลังใจกัน
มาครับ
หลายท่านหลายช่องเลยนะคะ
หลายช่องเลยครับ
รวมถึงญาติพี่น้องของเราด้วย
ก็ฝาก FC ครับให้ดูทุกช่องด้วยนะครับผม
ไม่จะเราปองปลอไม่ไห
ค่ะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะ ทักทายกันได้ ขอบคุณค่ะ ลุงหยองใจดี ขอบคุณค่ะ ท่านใดที่จะสอบถามอะไรนะคะ สอบถามมาได้เลยนะคะ วันนี้ ยินดีตอบทุกๆคำถามนะคะ ก็วันนี้เป็น วันที่ 5 นะคะ กรกฎาคม ทำพิธีการเสริมหล่อ
เสริมโหลตรงไหน
ให้กับพี่ใหญ่นะคะ
ให้เข้ากันกับตัวเก่าใช่ไหม
ก่อนทำพิธีนะคะ
เสริมโหลให้เสมอกันเลย
ก็จะ
ทั้งสองข้าง
บอกกล่าวเซ่นไหว้ศาลประกรรม
เสริมโหลให้เสมอกันนะสองข้างนะครับ
สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ
นะครับ
ก็ บอกกล่าวนะคะ
ทั้งหลายครับ
ตัดแต่งเสริมหล่อให้พ่อพลายศักใบ สวัสดีครับ ควานหมาย สวัสดีค่ะ
ทางที่นับถือกันอยู่
ใช่ค่ะ วันนี้เราทำพิธีเสริมหล่อให้พ่อพลายศักใบนะคะ ควานหมายก็นั่งบนคอช้างนะคะ วันนี้แม่ควาน รับบทเป็น ช่างภาพเองนะคะ อาจจะภาพไม่สวยเท่าควานหมายนะคะ ก็ต้องขออภัยนะคะ
ตัดแต่งงาน
ควานหมายต้องนั่งบน คอช้าง
ในการใช้ชีวิต ประจำวันของเขานะครับ
นี่นะคะ พิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์
ซึ่งการ ตัดแต่งงาช้างนี้
งาสวยมากแต่ต้องเอาออก
ก็
ใช่ค่ะ
ไม่ได้มีเจตนา
ต้องเอาออกนะคะ เพราะว่า
ที่จะเป็นการทรมานช้างหรือว่า
ตอนตกมันนะคะแกเล่นงาหักไปข้างหนึ่งนะคะ
ทำร้ายช้าง
นี่นะคะ ด้านซ้ายเราก็จะตกแต่ง
อย่างที่กล่าวไว้นะครับเพื่อความสมดุลของ
ให้เท่าๆกันนะคะ
ช้างนะครับในการใช้ชีวิตประจำวันของเขา
จะได้ใช้ชีวิต ดีขึ้นด้วยนะคะ ไม่ลำบากนะคะ งานอะไรครับ อ๋องาน
เพราะว่าช้างที่งายาวมาก
ตัดแต่งเสริมหล่อนะคะ เสริมหล่อ ให้พี่ใหญ่ศักใบของเรานะคะ ทำที่ศูนย์คชศึกษา
กินหญ้าหรือว่า
หน้าศาลประกำช้างค่ะ
กินน้ำกินอะไรนะครับก็จะออกงวงออกยากอะไรยาก ต้อง ตัดแต่งออกให้ สมดุลให้ balance กันนะครับ เพื่อความสวยงาม ขอให้ทุกคนทุกท่าน รับชมรับฟังโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ
ก็ ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ก็คิดจะตัดนะคะ คิดจะตัดเสริมหล่ออยู่นะคะ แต่รอโอกาสที่เหมาะสมนะคะ ก็วันนี้มีโอกาสเหมาะสมแล้ว เราก็จะได้ทำพิธีนะคะ
เริ่มพิธีแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ ถึงเวลาแล้วนะคะ ทุกอย่างนะคะ ทุกอย่างต้อง มีเวลานะคะ มีเวลาที่เหมาะสมนะคะ ตอนนี้ก็เหมาะสมแล้ว ถึงเวลาแล้วนะคะ ทุกอย่างมีเวลาของเขานะคะ ใช่ค่ะ ได้ตัดแล้วค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
ดูตอนเสริมหล่อครับ ตอนนี้ก็เป็น ยังเสร็จนะครับผม
ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วมาให้กำลังใจเราได้นะคะ ขอบคุณค่ะ พังถุงเงินบุญมี ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามเรา ขอบคุณทุกท่านค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ
ก็ได้กับโลก หลังจากที่ เส้นไหว้ประกรรมเสร็จแล้วนะครับ ก็เป็นพิธี เสี่ยงคางไก่นะครับ เสี่ยงทายคางไก่นะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกัน
เซ่นไหว้เสร็จแล้วเราเสี่ยงทายคางไก่ มาดูกันซินะคะ สวยไหม ต้องสวยนะคะ คุณตานะคะ คุณตาเหินจงใจงาม จะเสี่ยงทายคางไก่
นี่อันเท่าแน่น้องเราไว้นะอัน
เอาออกเยอะไหมคะ เดี๋ยวต้องดูนะคะ จะต้องรอดู คุณพ่อบอกว่าประมาณ50 เซนนะคะ คุณพ่อนะคะ คุณพ่อของเรา สวัสดีค่ะ สวัสดี FC จากมาเลเซีย สวัสดีทุกท่านค่ะ โอ้ คางไก่สวยนะคะ ทุกท่าน คางไก่สวย สวยนะคะ โอ้ คางไก่สวยมากนะคะ ก็ขอให้ทำกิจการงานใดเจริญรุ่งเรืองนะคะ ถือว่าสวยนะคะ อ๋อ สวยมาก งานใหญ่และสวยมาก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
งามครับคางไก่
แบบนี้ถือว่าสวยนะคะ สวย
วันดีเลิกดีวันนี้นะครับคางไก่สวยมาก
อ๋อ
ถือว่าเป็นมงคลนะครับ
ผ่านนะคะผ่าน
ไอ้จันใหญ่แม่ไว้
ถ้าคางไก่อย่างนี้นะครับผม
ถือว่าสวยใช่ไหมคะ
ครับครูบาใหญ่บอกว่าถ้าออกไปโคนช้างของช้างนี่ได้เลยนะครับ
ค่ะ คางไก่แบบนี้ทำอะไรก็ดีนะคะ
ถือว่าไปได้เลยนะครับ ออกโคนช้างคล้องช้างนี่ได้ช้างมาเลยนะครับเนี่ย คางไก่สวยมากเลยครับผม คางไก่สวยขนาดนี้นะครับ
งานอะไรคะ อ๋อ เป็นงานเสริมหล่อนะคะ เสริมหล่อ พิธีเสริมหล่อตัดแต่งงาให้กับ พี่ใหญ่สักใบนะคะ ความหมายก็จะอยู่ด้านบนนะคะ
ก็มาครับ
ถือว่าคางไก่สวยนะคะ สวย ได้เวลาเสริมหล่อแล้ว ใช่ค่ะ ได้เวลาแล้วค่ะ ถึงเวลาแล้ว ได้เวลาที่เหมาะสมแล้วนะคะ เส้นพิธีเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ เสียงทายคางไก่แล้วนะคะ สวยนะคะ สวย ราบรื่นดีนะคะ ก็ขอให้ทำกิจการงานใดก็ขอให้ ง่ายๆนะคะ เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไป ต่อจากนี้ก็จะเป็นพิธีการ ตัดแต่งนะคะ หลังจากเซ่นไหว้เสร็จแล้ว ท่านใดที่เข้ามานะคะ มาให้กำลังใจเราได้นะคะ เม้นมาได้นะคะ วันนี้เสริมหล่อ ให้พี่ใหญ่ พ่อพลายศักใบ
นายเปลือยอนุเผาเปลือย เราพาจางเปลือยนะ
รอทั้งช้างรอทั้งควานขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่ให้กำลังใจเรานะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ
เพราะว่าเสือต้องอยู่ในป่าใช่ไหม
เดี๋ยวตอนทำพิธีนะคะ เราจะถ่ายเป็นคลิปวิดีโอนะคะ ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ ก็ฝากทุกท่านพ่อๆแม่ๆไป ติดตามนะคะ คลิปวิดีโอของเราในช่วงบ่ายนะคะ แม่ควานชื่ออะไร อ๋อ แม่ควานชื่อน้ำผึ้งค่ะ น้องหลาคำแพงมาไหมมานะคะ น้องหลาคำแพงมา ให้กำลังใจ พี่ใหญ่ด้วยไม่รู้เดินไปไหนนะคะ มานะคะ ต้องมาให้กำลังใจ
อังโคนาตะกุขมันกังไร โอ้หลวงพ่อนิมนต์ครับเลย นี่หลวงพ่อไม้ครับหลวงพ่อไม้ โอ้หลวงพ่อไม้ลำบากมาก
อายุมานะ
34
34 ปีค่ะ34 ปี
เดี๋ยวจะได้ทำพิธีแล้วนะคะ เซ่นไหว้เสร็จแล้ว นี่เป็น10 กว่าปีแล้วนะคะ ที่ไม่ได้เสริมนะคะ10 กว่าปีแล้ว ก็จะได้
ครับ
ตัดแต่งเสริมหล่อให้ดียิ่งขึ้นนะคะ
นี่ก็ตอนตกมันเหมือนกันนะครับนี่ แม่น ตอนตกมันนอนแม่น
ใช่ใช่จ้ะ นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอยุติการไลฟ์สดเนาะ เดี๋ยวเราจะถ่ายเป็นคลิปวิดีโอนะคะ ทุกท่าน เดี๋ยวจะถ่ายเป็นคลิปวิดีโอนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ ป้าปิดตรงไหน
โอ้ยมือกล้องหน่อยนี่เป็น แล้วก็สิ้นสุด